สนับสนุนโดยบริษัทหลักทรัพย์ เอส บี ไอ ไทยออนไลน์ เลือกทางฉลาดรับโอกาสที่เหนือกว่า ขายดีที่สุด เจ เอส พี City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉัน Thanawan PanthacHot นะคะดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้เปิดตลาดมาอยู่ในแดนบวกนะคะ ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ที่อาจจะมีสัญญาณชัดเจนว่าอาจจะขึ้นช้านะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ภาพการกำหนดกลยุทธ์การเทรดฟิวเจอร์นะคะ เราคงต้องไปตามกันหน่อยนะคะ ไปที่คุณนิพนธ์ชนประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์ต้องมีการปรับยังไงคะ
เมื่อวานเราแนะนำให้ลองมาตอนสามโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ แปดแปดสี่จุดห้า นะครับ ถ้าใครอยู่ในระบบเราอะนะก็จะทราบทุกคนนะครับ สัญญาณเวลามันเกิดนะมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เราออกสื่อพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณเนี่ยต้องดูเองเป็นนะฮะ
ค่ะ
สัญญาณเกิดเกิดเป็นสัญญาณรองเกิดขึ้นที่ แปดแปดสี่จุดหนึ่ง นะฮะตอนสามโมง
ค่ะ
สามโมงสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนาทีนะฮะบ่ายสามโมงนะครับตอนนี้ยังยังเป็นรองอยู่นะครับแต่การเปิดโดดนะครับ อ่าตราบใดถ้ายังไม่ผ่าน แปดเก้าหกนะฮะ แปดเก้าเจ็ดจุดแปด นะครับก็ยังเป็นเรื่องของการปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการ rebound ก็ไม่ใช่ rebound แบบจริงจังนะครับ
ค่ะ
ให้สังเกตว่าวันนี้ถ้าเซ็ตบวกได้เหนือสิบจุดเนี่ยก็จะบอกว่าพรุ่งนี้จะขึ้นต่ออีกวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัว future เองเราเป็นซีรีส์ซีรีส์ M นะฮะ ไปที่ซีรีส์ M แล้วนะครับแนวต้านก็จะอยู่ประมาณเก้าศูนย์หกนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็น
ค่ะ
long มาแล้วรอปิด position นะฮะ
ค่ะ ก็เป็น rebound เท่านั้นนะคะ
เป็น rebound อยู่นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวตามเทรนด์กันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การกำหนดกลยุทธ์การเทรดฟิวเจอร์นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นนะคะ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงกันดีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาหาคำตอบพร้อมๆกับนักวิเคราะห์ในรายการค่ะ
Golden Ventures REIT
Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ร่วมเดินทางสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน กับการลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารสำนักงานเกรด A ใจกลางเมือง Park Venture ติด บี ที เอส เพลินจิต ไม่รวมส่วนโรงแรม และสาทรสแควร์ติด บี ที เอส ช่องนนทรีเพราะที่สุดของอนาคตไม่ใช่แค่สร้าง แต่คือการเดินร่วมทางไปด้วยกัน คาดว่าเปิดทำการซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์วันแรก สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศึกษาข้อมูลที่
ดับเบิลยู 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 ดอท จี วี ริท ดอท คอม
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน Trust อยู่ระหว่างการยื่นคำขอเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์